มามาตรวจเบิ่งว่ามันเป็นแผลแบบใดมันคือเลือดไหลบ่เซา
เออ แม่น
ถ้าเกิดมันมีเศษอิหยังอยู่ข้างใน หมอเพิ่นก็ตรวจเบิ่งแล้วน้องมานานะเป็นแผล เป็นแผลในอันในช่องคลอดแต่บ่ได้ถึงกับว่าเขาไปลึกอะนะปากอยู่ในปากช่องคลอดพี่น้องปากอยู่ในปากช่องคลอดพี่น้องปากอยู่ในปากช่องคลอดพี่น้องค่ะ
มันบาด
มันบาดอยู่ในปากช่องคลอดมันเป็นแผล อืม
อันก็ไม่ถึงกับสิผ่าตัดเลย
บ่ถึงกับเย็บบ่ถึงกับหยัง
คันนั้นเป็นไรก็นี่เพิ่นว่าต้องนอกยาสลบพุ่นนะ
เอายาสลบแล้วก็เย็บในเวลานั้นเลย
นี่เพิ่นตรวจเบื้องต้นเพิ่นเลยว่าให้รอไปเบิ่งอาการวันถ้าเกิดว่าเลือดมันออกอีกที่จังไรก็สิกลับมาเดี๋ยว
ตอนนี้เลือดหยุดแล้วหยุดแล้ว
เลือดมันหยุดแล้วไหม
เลือดหยุดแล้วก็ต้องมานากแลนวนอยู่
คือว่าบ่รุนแรงเด้อเนาะ
อยู่โรงพยาบาลหมู่อินเตอร์เลยพี่น้องเด้อ
แต่ก็ประมาทบ่ได้เพิ่นว่าเพราะมันเป็นภายในเนาะ
อืม
อืมยังไงก็รอจ่ายเงิน พี่น้องก็ถามหลายในคอมเมนต์ว่า เหตุเป็นว่าพ่อแม่โน่นนี่นั่นเนาะเด็กน้อยมันมึนมันก็ธรรมดาเนาะ